It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ EP ที่ 91 แล้วคุณผู้ฟังครับ เราเข้าใกล้ 100 EP ไปทุกทีแล้ว เท่ากับว่าเราดื่มกาแฟกันมา 91 แก้วแล้วนะฮะ และแน่นอนครับพอไปถึง 100 EP เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการปรับปรุงรูปแบบของพอดแคสต์เราบ้างนะครับ เพื่อที่จะโจทย์คุณผู้ฟังมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับคุณผู้ฟัง ทางบริษัทเราเองเนี่ยได้ มีโอกาสได้ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งโรงไฟฟ้าแห่งนี้เนี่ยเขามีวัฒนธรรมองค์กรด้านหนึ่งก็คือเรื่องของ innovation งานของเราก็คือการไปสร้าง innovation culture ให้ที่นี่นะครับ เล่าแบบนี้ครับว่าธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยจะมีลูกค้าอยู่รายเดียวนะครับ ก็คือ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั่นเอง แล้วก็จะมีสัญญาเป็น contract ครับอาจจะมี contract 10 ปี 15 ปี 20 ปีก็ว่ากันไป พูดง่ายๆคือว่าในช่วงเวลาที่ ทำ contract กับการไฟฟ้าเนี่ย บริษัทไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมาก เพราะว่ามีลูกค้าอยู่แล้วแน่นอน แล้วก็มีสัญญาอยู่แล้วที่จะต้องซื้อไฟจากเขานะครับ ซึ่งตัวเลขที่จะต้องปรับเปลี่ยนไปแต่ละปีก็มีไม่มาก จะว่าไปแล้วน่าจะมีแต่จะเพิ่มขึ้นไม่ค่อยมีแบบลดลงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นธุรกิจที่ ของตายครับ เปิดตู้เย็นมาก็มีของกินอยู่เต็มตู้เลย และด้วยเหตุนี้เองครับ พนักงานเอ่ยผู้บริหารเอ่ยก็ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมาก เพราะว่ามันมี ยังไงก็ต้องมีธุรกิจแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ประกอบกับรูปแบบการทำงานแบบโรงไฟฟ้าเนี่ย เมื่อฉันมีหน้าที่นี้แล้วก็มักจะทำหน้าที่แบบเดิมๆเนี่ยแหละครับในทุกๆวันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ค่อนข้างจะเป็นรูทีนมากๆงั้นทั้งสองส่วนเนี่ยมันก็ประกอบกันทำให้ผู้บริหารเองเนี่ยก็อยากจะผลักดันให้พนักงานเนี่ยตื่นตัวขึ้นนะครับ แล้วก็มีความคิดในเชิงนวัตกรรมมากยิ่งขึ้น เพราะใครจะรู้ครับว่าแม้ดูเหมือนว่าจะเป็นธุรกิจของตาย แต่ถ้าวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์อะไร ที่ทำให้ธุรกิจสะดุด หรือบริษัทที่เป็นคนที่ซื้อไฟฟ้าสะดุดเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาได้ใช่ไหมครับ ถ้าทุกวันนี้ต้องบอกว่าบางทีมันก็คาดเดาได้ยากนะ อะไรที่คิดว่ามันแน่นอนบางทีมันก็ไม่ค่อยแน่นอน อีกอย่างหนึ่งก็คือ contract ของการซื้อไฟฟ้ามันก็มีอายุของมันอยู่แม้มันจะเหลืออีกหลายปีก็ตาม แต่มันก็ต้องมีวันสิ้นสุดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการคิดที่จะหาอะไรใหม่ๆไปด้วย จึงเป็นวิธีคิดที่น่าสนใจมากนะครับ ผู้บริหารก็เลย ให้พนักงานเนี่ยนะครับมาเรียนรู้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องการ ทำ innovation แล้วก็ทำโครงการกันนะครับ ซึ่งก็จะมี แบ่งกันไปทำโครงการหลายโครงการเลยครับ ออกมาเป็น 10 กว่าโครงการด้วยกันนะครับ และเชื่อไหมครับว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยครับ เป็นโครงการที่สามารถที่จะช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้รวมๆแล้วเนี่ย ปีเป็นร้อยล้านเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบางโครงการเนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะเปลี่ยนจากเรื่อง น้ำเสียในองค์กรให้ไปสร้างรายได้ให้องค์กรอย่างนี้เป็นต้น หรือบางโครงการจะเป็นเรื่องของการที่จะตั้งเป้าที่จะลดกระดาษ ภายในองค์กร โดยไปใช้ระบบดิจิทัลแทน เราก็ถึงประกาศว่าภายใน 3 ปีข้างหน้าเนี่ยองค์กรนี้จะต้องมีเฉพาะแค่กระดาษทิชชู่อย่างเดียวไว้ใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางโครงการเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ปรับปรุงวิธีการทำงาน โดยใช้วิธีแบบ Agile มาทำงานเพื่อทำลายไซโล เพราะว่าที่นี่ก็มีการทำงานแบบไซโลพอสมควรเหมือนกัน เนี่ยครับงั้นจะเห็นว่า innovation เนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ แม้ว่าจะอยู่ในท่ามกลางของสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ขอให้ผู้บริหารให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่า ในกระบวนการที่จะ มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยพนักงานแต่ละคนก็ต้องเรียนรู้พวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆครับ ที่จะทำให้ เกิด innovation และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ Design Thinking นั่นเอง พนักงานเรียนรู้เรื่อง Design Thinking เสร็จแล้วก็ไป พัฒนา solution พัฒนาโครงการของตัวเองขึ้นมานะครับ นี่เราจะเห็นว่า Design Thinking นี่ช่วยได้จริงๆนะครับไม่ได้เฉพาะช่วยในโครงการนี้อย่างเดียว พนักงานพวกนี้สามารถที่จะเอาหลักคิดแบบ Design Thinking เนี่ย เอาไปเป็น framework ในการแก้ปัญหาในงานของตัวเองในที่ทำงานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้วผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปอ่านบทความของ Deloitte นะครับ ที่เขาทำการศึกษาเรื่องการเอา Design Thinking ไปใช้กับงานต่างๆเนี่ย เขาพบอย่างนี้ครับว่าผู้บริหาร 79% นะครับจาก หลายประเทศทั่วโลกเนี่ยยกให้ Design Thinking เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการแก้ปัญหาต่างๆในองค์กร อันดับหนึ่งเลยนะฮะ และที่น่าสนใจคือว่าประเทศที่มองว่า Design Thinking เนี่ยสำคัญมากๆเลยเนี่ยกลับเป็นประเทศในเอเชียด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นจีนนี่ top เลยนะฮะลองมาอินเดียลองมาออสเตรเลีย แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพวก Southeast Asia เพราะวันนี้เนี่ย Design Thinking ไม่ได้ถูกนำไปใช้ในเรื่องของการ ออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบการให้บริการ เหมือนตอนที่มันถูกคิดค้นมาตั้งแต่แรกนะครับ แต่ตอนนี้กลับถูกนำไปใช้ในทุกๆส่วนในองค์กรแล้วนะครับ และการศึกษาของ Deloitte เขาพบอย่างนี้ครับว่างานหนึ่งในองค์กรที่เหมาะสมกับการนำเอา Design Thinking ไปใช้มากที่สุดก็คืองานทางด้าน HR ครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า Design Thinking เนี่ย เป็น framework ในการออกแบบที่มีมนุษย์เป็นศูนย์กลางนั่นเอง ก็คือมองจากมุมของคนเข้ามา ไม่ได้มองจากมุมของระบบออกไป เรื่อง HR ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนมากที่สุดในองค์กรแล้วถูกไหมครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ Deloitte เขามอง แต่จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ สวนทางนะครับกับรูปแบบการทำงานของ HR ในปัจจุบัน ที่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมองจากระบบ มองจากกระบวนการ ของตัวเองออกไปมากกว่า และให้ทุกๆคนเนี่ยปรับตัวเข้าหากระบวนการหรือโปรแกรมที่ตัวเองมีอยู่ ซึ่งโปรแกรมเหล่านั้นก็อาจจะเกิดจากการที่บริษัทได้ไปศึกษาหาความรู้มา แล้วก็มาเขียนเป็นกฎเป็นระเบียบเป็นนโยบายเป็นขั้นเป็นตอนของการทำงาน ที่เป็น policy ทางด้าน HR หรือบางทีก็อาจจะมี consult มาช่วยออกแบบโครงสร้างต่างๆพวกนี้ไว้ให้นะครับ แต่การที่ Deloitte เขาไปศึกษามาเนี่ยเขาพบอย่างนี้ครับว่าหลายๆองค์กรชั้นนำของโลกเนี่ยได้เอา Design Thinking ไปใช้กับงานหลายๆส่วนของ HR เราพบว่าประสบความสำเร็จอย่างดีเลยครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะครับ ถึงตัวอย่างบางตัวอย่างที่น่าสนใจเผื่อคุณผู้ฟังสามารถ ลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะครับ ตัวอย่างแรกเลยนะครับ บริษัท Nestle เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ Nestle เนี่ย เขาก็เป็นองค์กรที่หลายๆคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าเป็นองค์กรที่เน้นเรื่องการพัฒนาคนมากนะครับ แต่ Nestle เขาก็มีรูปแบบที่พัฒนาคนแบบเดิมๆมานาน แล้วนะครับ ก็คือ ส่วนกลางก็คิดโปรแกรมขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะมีการไปเก็บข้อมูลของพนักงานบ้างนะครับ ว่าอยากจะต้องพัฒนาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็มีการใช้ระบบ competency ต่างๆ ในการพัฒนาคน ซึ่งก็คงจะเหมือนองค์กรใหญ่ๆทั่วไป ครับแต่เขาพบว่าวิธีการแบบนี้พอผู้บริหารตั้งคำถามว่าแล้วมันจะตอบโจทย์ทางธุรกิจได้ไหมมันจะสร้าง value ให้องค์กรได้จริงหรือเปล่าเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปคำตอบที่ชัดเจนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ นั้นเขาก็เลยไม่นานมานี้เขาก็เลยคิดใหม่ทำใหม่ครับก็ใช้ Design Thinking ไปใช้กับพนักงาน แล้วก็ไปฟังผู้บริหารไปฟัง คนที่อยู่ในกระบวนการพัฒนาพวกนี้นะครับ แล้วก็มาออกแบบ แล้วก็ลองมา test ดูนะครับ จนในที่สุดแล้วเขาได้ ตัวโปรแกรม ที่ตอบโจทย์พนักงานมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่โปรแกรมพวกนี้จะเป็นโปรแกรมที่ เรียนแล้วก็นำไปใช้กับงานได้เลยทันที เป็นแบบ just in time เลย สามารถวัดที่เป็นตัวเลขออกมาได้ว่ามันส่งผลต่อธุรกิจยังไงบ้าง สร้าง มูลค่าให้กับองค์กรได้อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งเขาเอาวิธีการแบบนี้ไปใช้ตั้งแต่การสอนการใช้ Excel ทั่วๆไปจนไปถึง โปรแกรมที่พัฒนาผู้บริหารในองค์กรนะครับ แล้วก็บริษัทอย่าง Zappos นะครับ ซึ่ง ดังมาจากเรื่องการขายรองเท้าเนี่ยแหละครับ แต่ก็เป็นองค์กรที่ดูแลพนักงานดีมาก จนทำให้ใครๆก็อยากจะมาทำงานที่นี่นะครับ Zappos เองเนี่ยก็คิดว่าอยากจะทำให้กระบวนการในการรับสมัครคนเนี่ยมันมีรูปแบบที่ไม่น่าเบื่อ เพราะว่าเขาก็พบว่าที่ผ่านมาเวลาพนักงานจะมาสมัครงานที่นี่ก็คงจะทำเหมือนที่อื่นนะครับ ก็ เข้ามาดูในเว็บบริษัทบ้างนะครับ ว่าประกาศรับสมัครอะไรตำแหน่งอะไรอยู่เนี่ยเขารู้สึกว่ามันดูน่าเบื่อ ไม่แตกต่างจากที่อื่น เขาก็เลยใช้กระบวนการ Design Thinking เนี่ยนะครับไป หา ข้อมูลนะครับจากพนักงานภายในแล้วก็แคนดิเดตที่กำลังจะเข้ามาในองค์กร จนในที่สุดก็ได้ รูปแบบใหม่ของเว็บไซต์นะครับ เขาใช้คำว่า Zappos Insider นะครับ ลองไป search ดูได้นะครับ เรียกว่า Insider เนี่ยก็เพราะว่า เขาหมายถึงคนที่สนใจที่จะทำงานกับ Zappos ครับ แล้วก็อยากจะรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆ ว่าตอนนี้มีงานอะไร เปิดรับสมัครบ้างนะครับ ซึ่งสามารถเข้าไป register แล้วก็ไปเป็น Insider ในเพจได้ เวลามีอะไรที่น่าสนใจข่าวข่าวหรือมีตำแหน่งงานที่ตรงกับความสนใจเขาก็จะแจ้งเตือนให้เลย นะครับ และในเพจนี้เองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ search หางานได้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูวิดีโอคลิปของพนักงาน ที่เขาสื่อสารกับเรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกับพนักงานบริษัทได้ด้วยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าตอบโจทย์กับ candidate ที่จะหางานที่ Zappos แบบมาก ๆ เลย อีกที่ที่เอา Design Thinking ไปใช้ในงาน HR ก็จะเป็นอย่าง Australian and New Zealand Bank นะครับ ที่นี่เอาไปใช้กับการพัฒนา HR Application ที่แบบ สามารถใช้ได้เข้าถึงง่าย ตั้งแต่ ตอกบัตรเข้าทำงานขาดลามาสายต่างๆ ก็คือเขายืนยันว่าอะไรที่เกี่ยวงานที่เกี่ยว HR ใช้แอปพลิเคชันนี้ได้หมดจบอย่าง 100%นะครับ และยังสามารถที่จะเป็นแอปในการที่จะใช้ collaborate กับคนที่อยู่ภายในแผนกแล้วก็ข้ามแผนกได้ด้วยนะครับ ในการที่จะแชร์ข้อมูลในการที่จะสื่อสารกันในรูปแบบต่างๆนะครับ ที่DuPont ครับใช้ Design Thinking นะครับในการออกแบบ HR Portal ที่ใช้ตอบโจทย์ โดยที่ใช้ผู้ใช้เป็นศูนย์กลางนะครับ แล้วก็สามารถลดเวลาลดขั้นตอนในการทำงานได้อย่างมีนัยสำคัญ ที่ Adobe เองก็เอาไปใช้กับระบบ PMS ครับ เขายกเลิกการประเมินผลงานแบบที่เคยทำมาในอดีตเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ระบบที่เขาใช้ว่า check in ครับ ก็คือให้หัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยได้เช็คอินได้พูดคุยกันบ่อยๆ ทั้งในเรื่องของงาน ทั้งในเรื่องของเส้นทางอาชีพในอนาคตนะครับ บ่อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ มากกว่าการที่จะประเมินกันปีละครั้ง แล้วก็ใช้ระบบ coaching ในการที่จะให้การแก้ปัญหามันเป็นไปได้อย่างตรงจุดนะครับ ที่ Telstra นะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัท telecom ยักษ์ใหญ่ของออสเตรเลียเนี่ยเขาพบปัญหาอย่างนี้ครับเขาพบปัญหาว่า ในช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยของการมา onboard ของพนักงานใหม่เนี่ย มีพนักงาน ถอนตัวเยอะฮะก็คือไม่ไปต่อกัน ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาบอกว่า 3 เดือนแรกเนี่ยงานใหม่ก็ต้องเรียนรู้ training เต็มไปหมดเลยครับ ที่ต้องมานั่งเรียนรู้อันใหม่ๆด้วยนะครับมันมีทั้งงานใหม่ตัวเองแล้วก็ต้อง training เรื่องของ Product เรื่องของ process ในการทำงานต้องมี document ที่ต้องอ่าน ก็พนักงานก็ท้อถอย นั่นบอกว่าเป็นช่วงที่หินมากๆ เขาก็เลยเอาเรื่อง Design Thinking นะครับมาทำกับ คนที่อยู่ในกระบวนการทั้งหมดเลย ตั้งแต่ผู้บริหารจนมาถึงตัวพนักงานที่เข้ามาใหม่ ไปเปรียบเทียบกับข้อมูล demographic ขององค์กร ข้อมูลเรื่อง turnover ต่างๆขององค์กรนะครับ จนในที่สุดก็ได้ prototype ของระบบ onboarding 3 เดือนแรก มาแล้วก็มาทดลองใช้นะครับ แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ จนได้เวอร์ชันที่น่าพอใจแล้ว เขาเรียกมันว่า 90 days นะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ใช้ในการ onboard พนักงานใหม่ ที่ในเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวของแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อให้สามารถปรับตัวให้กับเข้ากับองค์กรได้อย่างรวดเร็ว นะครับ แล้วก็ สามารถใช้เวลา อย่างเหมาะสมในการเรียนรู้นะครับ เพราะที่ผ่านมาเขามี pain เรื่องพนักงานต้องเรียนรู้ข้อมูลเยอะๆนะครับ แล้วก็เวลาก็เร่งรัดในขณะเดียวกันงานประจำก็ถูกคาดหวังว่าต้องทำ เลยทันทีตั้งแต่มาเริ่มงานใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับ นั่นก็มี ระบบตรงนี้เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็มีการแนะแนวการให้การสนับสนุนอย่างใกล้ชิดจากคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง มีการ recognize ด้วยนะครับ ถ้าสามารถผ่านโปรแกรมนี้ได้อะไรเงี้ยนะครับ เหมือนแบบจบหลักสูตร หินก่อนเข้าทำงานอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เขาพบว่ากระบวนการนี้เนี่ยทำให้ตัวเลขของการที่คนถอนตัวในช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยลดอย่างมีนัยสำคัญมากๆเลย และนั่นก็เป็นบางตัวอย่างนะครับสำหรับองค์กรชั้นนำของโลกที่เริ่มเอา Design Thinking ไปใช้กับงาน HR ของตัวเองครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าไอ้จุดเริ่มต้นของ Design Thinking นะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงาน HR เลยนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้มีแนวโน้มครับที่องค์กรต่างๆกำลังนำมาใช้กันมากยิ่งขึ้น ขององค์กรไทยนะครับ วันก่อนก็ได้ฟัง ทีมงานทางด้าน HR ของ KBTG นะครับ ก็พูดถึงการเอา Design Thinking ไปใช้ในเรื่องการปรับปรุงเรื่อง Employee Experience ในองค์กรนะครับ ในประเทศไทยก็มีหลาย ๆ ที่ก็ไปใช้ในเรื่องของ Engagement กับพนักงาน ด้วยเช่นเดียวกันครับดังนั้นตอนนี้ก็เริ่มมี มากขึ้นเรื่อย ๆ แล้วครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับที่อยากจะเอาเรื่อง Design Thinking ไปใช้กับงาน HR ของตัวเอง ผมคิดว่าสิ่งแรกที่ควรเริ่มก็คือว่าต้องให้ความรู้ก่อนครับ ทีม HR เองก็ต้องไปเรียนรู้ว่าไอ้เครื่องมือ Design Thinking เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มันมีกระบวนการ framework เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็พอมีความเข้าใจแล้วก็ลองมาหา area ใน HR ดูซิว่าเราจะเริ่มจากชิ้นไหนที่ทำแล้วมันจะเห็นผลได้นะครับ แล้วก็มี Impact สูงๆครับ และนี่คือ EP ที่ 91 ครับคุณผู้ฟังครับ และอย่าลืมนะครับ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรมันจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.